บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ของพระยาอุปกิจศิลปสาร ในหนังสือเรียนภาษาไทย ชุดพื้นฐานภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เล่มหนึ่ง การอ่านทำนองเสนาะ มวลมนุษย์ผู้เปลืองปรีชาเชี่ยวแห่ เพราะใครใฝ่ศึกษา สิ่งรู้ รู้กิจผิดชอบหา เหตุสอดส่องนา นี่แหละบุคคลผู้เพียบด้วยความเจริญ
มวลผู้ชูปรีชาสวิทยาไม่ห่างเหิน ผิดชอบกอบไม่เกิน รู้ดำเนินตามเหตุผล ชื่อว่าปรีชาดีผิดชอบมีพิจารยน ผู้นั้นจากพลันดล พิพัฒน์พ้น จากพันนา ควรเราผู้เยาว์วัย จงใฝ่ใจ การศึกษา อบรมบ่มวิทยา ปรุงปรีชา ให้เชี่ยวชาญ ขั้นนี้จากชีวา มีปัญญา ไม่สมทาน ต้องหัด ดัดสันดานกอบวิจารณ์ใช้ปัญญา